นี่คืออีหยัง ปลานะคะ ทุกคนต้องกินปลานะคะ ซีกจั่งใดล่ะบัดนี้ โอ้โหเนาะค่ะ ปลาคือซีกเป็นละบ้านนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนทุกคน มาเด้อค่ะ มื้อนี้สิชวนหมู่ๆเพื่อนๆมากินเมี่ยง เนี่ยค่ะทุกคน ที่แพรให้เบิ่งวิธีทำนะคะ ก็บ่ได้เบิ่งละเอียดหรอกค่ะ ง่ายๆนะคะ ทำเมี่ยงของแพรนะคะ เนี่ยค่ะ ได้ถ้วยหนึ่งนะคะ เพื่อน บ่แม่นถ้วยน้อยนะคะ ถ้วยใหญ่เติบนะคะ คนคะ อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำอะไรนะคะ หั่นตะไคร้ให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เดี๋ยวแพรจะหั่นแบบไม่ต้องใช้เขียงค่ะเพื่อน มันแบบนี้มันง่ายกว่านะคะ เนี่ยค่ะ เอาตะไคร้ไปล้างนะคะเพื่อน เสร็จแล้วแพรก็มาหั่นนี่ เดี๋ยวแพรจะไปตำนะคะ ทางบ้านเราหรือภาษาอีสานเขาเรียกว่ากินเมี่ยงนะคะ วันนี้จะเป็นเมี่ยงถั่วแฮนะคะ เพื่อนรู้จักถั่วแฮกันไหมคะ หลายๆคนก็ ถ้าคนอีสานนะรู้กันนะคะ <laughs> ถั่วแฮจะเป็นถั่ว เดี๋ยวแพรจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้เราจะมาตำอันนี้ก่อน เป็นลักษณะเหมือนเป็นเครื่องเคียงค่ะเพื่อน ที่จะไปกินกับถั่วแฮนะคะ อร่อยอร่อยค่ะเพื่อนค่ะ เราก็จะหั่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ หั่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ โอ้ แพรว่าแพรลืมซื้ออะไรเนี่ย ลืมซื้อมะเขือ มะเขือเปราะจะใส่ได้ไหมนะ ปกติต้องใส่มะเขือคืนนะคะเพื่อนๆ ได้เยอะอยู่นะคะ ตะไคร้สี่หัวนะคะเพื่อนค่ะ นะคะ 3 เม็ด ใส่ไม่เยอะนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ากินเมี่ยงจริงๆ ไม่รู้นะ ใครไม่ชอบเผ็ด จะได้กินนั่งกินได้ยาวๆนะคะ 3 เม็ดนะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อน เทไอ้ที่เราหั่นไว้นะคะ ลงเลยนะคะ โขลกกันค่ะ ทีนี้เอามาโขลกกันนะคะ โขลกให้ละเอียดเลยค่ะ พริก 3 เม็ดก็พอนะคะ เพราะว่าพริกแห้งเผ็ดอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ โขลกเลยนะคะ โขลกให้ละเอียดเลย พริก 3 เม็ดนะ อันดับแรกนะคะปลาร้าจ้ะ โอเค ตะไคร้สี่หัวนะคะเพื่อนๆใส่ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ปลาร้าและหนึ่งตามด้วยชูรสค่ะ อันนี้ขาดไม่ได้เหมือนกันนะคะทุกคนค่ะ หนึ่ง สอง อีกนิดนึง ใส่เยอะแซ่บเยอะใส่น้อยแซ่บน้อยนะคะทุกคน ส่วนน้ำตาลถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะแต่ของแพรขอนิดนึงนะคะ นะคะไม่เยอะค่ะ ก็ ขาดอะไรอีกอ๋อตอนปลาแดกนะคะ <laughs> ถ้าใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะเพื่อน โอเคเดี๋ยวให้โขลกนิดนึงนะคะ เรียบร้อยค่ะนะคะทุกคนค่ะตำเมี่ยงนะคะเรียบร้อยนะคะสีสันหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ แต่มีแอบใส่ตอนปลาร้าด้วยนะคะทุกคน เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวไปกินกันเลยนะคะเพื่อนๆนี่ไงคะเพื่อนๆถั่วแฮนะคะหลังจากที่แพรเอาไปล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นฝักประมาณนี้นะคะทุกคน ถ้าใครยังไม่รู้จักก็อาจจะเอ๊ะมันกินยังไงรสชาติรสชาติจะฝาดๆนะคะเพื่อนๆคะ กินกับพวกน้ำพริกก็ได้นะคะน้ำพริกหรือว่า ถ้าไม่กินกับน้ำพริกก็มากินอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นคนอีสานก็จะเป็นลักษณะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆถั่วแฮนะคะ ถ้าไปกินทำเป็นกับข้าวหรือเมนูกับข้าวอื่นแพรยัง <laughs> ไม่ออกนอกจากกินกับน้ำพริกนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะแก่และแข็งนะคะเพื่อนแต่ก็กินได้นะคะเป็นเม็ดข้างในค่ะเป็นเม็ดเหมือนเม็ดถั่วเขียวเลยนะคะ ส่วนตัวนี้อันนี้ยังอ่อนๆนะคะเพื่อนถ้าอ่อนเขาจะกรอบนะคะไม่เหนียวนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ถั่วแฮนะคะเพื่อนเดี๋ยวแพรจะแกะให้ดูเม็ดนะคะ เนี่ยค่ะเม็ดเขาจะเป็นลักษณะเหมือนเม็ด ถั่วเขียวนะคะ นะคะ เนี่ยค่ะทุกคน ที่แพรให้เบิ่งวิธีตำนะคะกับพอได้เบิ่งละเอียดดอกค่ะง่ายๆนะคะตำเม็ดเมี่ยงของแพรนะคะ นะคะ ได้ถ้วยหนึ่งนะคะเพื่อนบ่แม่นถ้วยน้อยนะคะถ้วยใหญ่เติบนะคะ ได้หลายไหม หัวไชไคร้สี่หัวด้วยค่ะ ก็บ่ได้กินโดนคือกันค่ะเพื่อนๆ ตอนตำก็บ่ได้มีใส่ตอนปลาแดกด้วยค่ะขออภัยเพื่อนๆที่ไม่กินนะคะ แต่ว่า พอตอนท้ายก็มีแอบใส่นะคะ ส่วนตอนปลาแดกอยู่ที่ ซิกจังได๋ละบ้านนี่นะ มาเด้อค่ะเพื่อนๆมาเด้อมาเด้อ ก็คือน้ำลาย แตกค่ะเนาะ เปิบมือเลยนะคะเนาะมันต้องเปิบมือนะมาเด้อทุกคนเด้อค่ะ คือ มันได้กิน หัวไชไคร้นำมาทอดแล้วเมี่ยง ก็หัวไชไคร้ด้วยค่ะ นี่คืออีหยัง ปลานะคะทุกคนต้องกินปลานะคะ สี่ จั่งใดล่ะบัดนี้ โอ้ยเนาะค่ะ ป๊าด คือซีกเป็นละบาดนี้ ปลาเค็งเด้อค่ะเพื่อนๆ โอ้ย ใส่มือเด้อค่ะเพื่อน ป๊าด ซีกแนวใดล่ะบาดนี้ โอ้ย ซีกบ่เป็นเด้อค่ะ นี่คือการแสดงค่ะ จริงๆ แล้วนะ มักค่ะ ต่อนปลาแดกมักค่ะเพื่อนๆ ว่าไปแล้วเราจะต้องระวังก้างด้วยค่ะ ปลาเค็งก้างหลาย บอกผู้ใดบอกเจ้าของเนี่ย ป๊าด เพื่อนๆ บ่ได้กินโดนแล้วเด้อค่ะ เมี่ยงหมากถั่วแฮเด้อค่ะ พยายามหาเลือกที่มันบ่ค่อยแก่นะคะ มันจึงสิบ่เหนียว น่ะ อันนี้ได้ หมากพริกสามหน่วยเด้อค่ะ หมากพริกแห้งสามหน่วยเด้อค่ะเพื่อน ต่อนหอมหอมค่ะเพื่อน คือถั่วแฮนะคะ ถั่วแฮนะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อน อันนี้อยากแก่แน่ ที่จริงนะว่าจะกินตั้งแต่มื้อก่อนค่ะ ซื้อหมากถั่วแฮมา จะไปกินกับอันลาบเบิด โอ้ย ซีกจั่งใดล่ะค่ะ ปลาแดกอีหยังค่ะ คือแซ่บแท้ค่ะ หอมหอมนะคะเพื่อน หนึ่งตัว เสียดายเนาะค่ะ กินผู้เดียว คือเก่าค่ะ แฟนก็บ่อยู่ ลูกก็บ่อยู่ คือพวกนี้เป็นของอาหาร เป็นของกินเล่นค่ะเพื่อนๆ ต้องกินกันหลายๆคน จึงสิแซ่บ แย่งกันกินเนาะ โอ้ย มาอีกตอนแล้วเหรอ นี่มาได้ไงอะตอนเนี้ย โอ้ จัดซะเลยจ้ะ นี่ไง <laughs> มาเด้อ ขออภัยคนบ่กินต่อนปลาแดกด้วยค่ะเพื่อน ต่อนปลาแดกหอม คือที่บอกไปเลยค่ะ ถั่วแฮมันอาจสิรสชาติฝาดๆค่ะเพื่อน ค่ะ มันจะฝาดๆนะคะ โอ้ เผ็ด ไปกินมา มาเด้อ มาแย่งไปกินเนี่ย ต่อนปลาแดกค่ะ นี่ ขอเนื้อๆค่ะ นี่ เก็บมันออกก่อน เพื่อนๆค่ะ เนื้อค่ะ เนื้อต่อนปลาแดกนะคะ โอ้ เผ็ดอยู่เด้อค่ะ ปลาแดกหอมค่ะเพื่อนๆ หอม หากินไอ้ที่มัน โอ้ บ่แก่เลยค่ะ มันแซ่บนะเพื่อนๆ มันบ่เหนียว เผ็ดค่ะ เด้อ ผู้ใดก็ได้มาญาติแพกินแน่ค่ะ บ่มีญาติกิน ยุบไปหลายเติบแล้วค่ะ ยุบ เต็มถ้วยเลยค่ะ บ่แม่นน้อยๆ หลาย หัวไชไคสี่หัวนะคะ มีแต่หัวใหญ่ๆ เผ็ดๆ หมากพริกสามหน่วย สามเม็ดก็เอาเรื่องอยู่เด้อค่ะเพื่อน เหลือหลายค่ะ สามารถกินได้อีกนานประมาณ 2 วันน่ะ ถ้าเกิดว่ามีน้ำพริกหรือว่าราดน้ำตกก็กินด้วยได้เลยนะคะเพื่อน นะคะ ถั่วแฮนะคะ เป็นผักชนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะเพื่อน แล้วใครจะมากินเมี่ยงอย่างนี้ก็ได้ ถ้าเพื่อนกินสักสองคนเนี่ย สามคนแพรว่าหมด <laughs> อันนี้ก็เหลือนะคะเพื่อน โอ้ย อร่อยแต่แพรกินคนเดียวนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมแล้วก็มาร่วมฉีกปลาร้านะคะ <laughs> ขออนุญาตทุกคนที่ไม่กินปลาร้านะคะวันนี้นะคะ ก็คลิปนี้นะคะเพื่อน เอาเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามานะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะเพื่อนๆ